เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับผม วันนี้นะครับก็จะพาพบกับเจ้า Leopard สอง เอ สี่ เอ็ม นะครับ เป็นรถถังเยอรมันพรีเมียมคันใหม่ล่าสุดนะครับ นะ Leopard สอง เอ สี่ เอ็ม คันนี้นะ หรือ Leopard สอง เอ สี่ เอ็ม นะ เป็นรถที่ถูกส่งต่อส่งมอบนะครับนะ ตามสัญญาสัญญาซื้อขายของแคนาดานะครับ เพราะว่าแคนาดาเป็นคู่ค้าสำคัญของเยอรมันมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leopard หนึ่งใช่ไหมที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ ตั้งรหัสชื่อเป็น ซี สอง เอ หนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าแคนาดาเคยซื้อไปใช้หลายรอบหลายคันแล้วเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยก็ ซี สอง เอ หนึ่ง นะครับ Leopard หนึ่ง เอ ห้า เนาะ แล้วก็มาตอนนี้นะครับ ได้เป็น Leopard สอง เอ สี่ เอ็ม นะครับ ซึ่งแคนาดานะครับ สั่งซื้อตัวนี้ได้รับการส่งมอบตอนนี้ไปประมาณปี สองพันสิบ ซึ่งมันหมายความว่ามันเป็นรถยุคใหม่ครับ ใช่ กล้อง thermal มันชัดแจ๋วมากเลยครับ เพราะมันเป็นรถยุคปี สองพัน ขึ้นมา เนาะ เมื่อเทียบกับ Leopard สอง เอ หก หรือ สอง เอ ห้า ด้วยกันแล้วนะครับ หรือจะเป็น สอง เอ ห้า พี เอส โอ นะ มันก็ยังถือว่าเป็นรถที่กล้องชัดกว่านะครับ เพราะว่าพวกนี้ยังเป็นยุคปลายปี เก้าสิบ อยู่ มันก็เลยจะหลวมๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเรื่องปืนนะครับนะ ด้วยที่มันเป็นปืน Leopard สาม เอ่อ Leopard สอง หรือทุย Leopard สอง เอ สี่ ใช่ไหม มันจะเป็นปืน สอง เอ สี่ อยู่นะครับ ก็คือปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล สี่สิบสี่ เนาะ มันได้รับการอัปเกรดกระสุนนะครับนะ เป็น เค อี ดับเบิลยู นะ เจาะ ห้าร้อยแปดสิบ เลย ถือว่าจัดจ้านนะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วนะ ตัวพื้นฐานนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมไม่ค่อยชอบไอ้ผ้า ผ้าเช็ดเท้านะ ผ้าเช็ดเท้าบ้านคุณยายนะครับ ผมก็เลยถอดออกนะ ถอดออกตรงนี้นะครับ นะ มันไม่มีผลกับน้ำหนักรถนะครับ ถอดออกได้ แต่ว่าเจ้า Slash Armor ตัวนี้นะครับนะ ถ้าเราถอดออก เห็นไหม มันก็จะไม่มีตะแกรงกันลูกฮีทนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่มาเถอะนะ ไม่ต้องกลัวใส่มาเลย หนักเพิ่มนิดหน่อยนะ เท่กว่าเยอะนะครับ แล้วก็ตัว Composite Screen นะครับ ที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาทำให้รถตัวถังหนักขึ้นก็จริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันถือว่าช่วยให้คุณมีชีวิตรอดได้สูงมากครับในห้อง top นะ เห็นไหม Composite Screen นะ แบบเดียวกับ สอง เอ ห้า พี เอส โอ เลยนะครับ นะ เอ่อ จะเรียกได้ว่าได้รับการอัปเกรดด้านพลังป้องกัน แล้วก็ด้านระบบขับเคลื่อน แล้วก็ไม่สิ ไม่ใช่ระบบขับเคลื่อนดิ ระบบการยิง อ่า ใช่ครับ คันนี้นะครับ ถือว่าจัดเลย เป็นพรีเมียมเรท สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ คุณสามารถซื้อคันนี้มา ถ้าคุณยังไม่มีคันนี้นะ ถ้าคุณยังไม่มีเจ้า หนึ่งสองสาม นะครับ คุณมาซื้อคันนี้ได้ก็จบเลยนะครับ คุณสามารถวิจัยได้ทั้งคันเลย แล้วก็คันนี้นะครับ ยังสามารถเล่นคู่กับ สอง เอ หก สอง เอ เจ็ด ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าปืนมันดีเนาะ เกราะป้องกันมันก็ดี สไตล์การเล่นก็เหมือนกันนะครับ เยอรมันทั้งสายนะ นะ ถ้าเทียบกับ สอง เอ สี่ ธรรมดานะครับ สอง เอ สี่ ธรรมดานะ ผมจะบอกว่า สอง เอ สี่ ธรรมดาไม่มีเกราะเสริมเห็นไหม คุณจะเห็นได้ เห็นตรงนี้เห็นไหม มันไม่มีเกราะ composite ยื่นเข้ามาข้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีนะครับ เป็นรถถังเปล่าๆธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่ว่าเจ้า สอง เอ สี่ เอ็ม ไม่ใช่อย่างนั้นไง เห็นป่ะ มีเกราะเสริมขึ้นมาตั้งเยอะ เห็นนะ เห็นไหม เจ๋งบอกเลย แล้วเกราะพวกนี้บอกเลยว่าถึกมากนะครับ ถ้าจะเทียบจริงๆ เราควรจะไปเทียบกับ สอง เอ สี่ พี แอล ใช่ไหม Leopard สอง พี แอล โปแลนด์อ่ะ เออ ใช่คันนี้ นั่นแหละครับนะ ถ้าจะเทียบก็คือเทียบกับ พี แอล ดีกว่านะ ดี เอ็ม สี่สาม เจาะเท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบ โอ้พอๆกัน เนาะแค่ตัวดีไซน์เกาะเสริมของป้อมนะครับ ไม่เหมือนกันเฉยๆนะแค่นี้เอง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า Leopard สอง พี แอล นะครับ ไม่ใช่รถพรีเมียมนะ อย่าเอาทองไปซื้อนะครับ ซื้อคันนี้เอาทอง ถ้าจะเติมเงินซื้อคันนี้ดีกว่า หรือไม่ก็คันนี้นะครับนะ เอาละก็หลังจากไปดูสเปคภายในนะครับนะ เครื่องยนต์อะไรก็เท่ากับ สอง เอ หก ทุกอย่างนะครับ ได้รับการอัปเกรดมาแล้วเนาะเอ่อจะว่าไงดีกระสุนก็พูดไปแล้ว thermal ชัดมาก ชัดแจ๋วมากครับ มีเลเซอร์พร้อม มีระเบิดควัน โอ้ยไม่มีอะไรเพิ่มมั้งจริงๆ เออ My My Protection นี่ก็ติดไปก็ได้ ผมจะถอดออกดูสิ มันจะเพิ่มความเร็วเท่าไหร่ ไม่ไม่เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมไม่มีผลเท่าไหร่ฮะ แต่ติดมาเถอะ เชื่อผมเวลาโดนยิงเพจล่าง นะกระสุนจะได้อันนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่าแต่ใส่มาเถอะจริงๆเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับนะ แล้วก็ เห็นไหมว่ามันมีกล้องผู้การแล้วนะครับ กล้องผู้การน่าจะใช้ thermal gen สองได้ เช่นเดียวกับตัว gunner นะ เอ่อใครที่กำลังสนใจเนาะเยอรมันผมก็แนะนำคันนี้แหละจบกว่านะครับนะถ้าซื้อราคาเต็มนะหรือว่าถ้ารอรถรอบหน้าก็คันนี้ก็ได้ประหยัดเงินนะ ผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูได้นะครับสำหรับ Leopard สอง เอ สี่ นะรถวัยรุ่นสร้างตัวเยอรมันเลยนะรถที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับสไตล์การเล่นของเยอรมันนะครับ ผมจะบอกทุกครั้งนะ มันคือการเล่นแบบปิดจุดอ่อนก็คือตัวถังใช่ไหมครับ เราต้องปิดตัวถังให้มิดชิดโผล่แต่ป้อมเนาะเพราะว่าป้อมเราแข็งมากสำหรับ สอง เอ สี่ เอ็ม คันนี้เนาะเราก็ระวังนะครับ การพกกระสุนเกิน สิบหก นัด กระสุนจะมากองอยู่หน้ารถนะครับ มันอันเนี้ยมันจะพกได้แค่ สิบห้า ลูกบวกหนึ่งที่ลำกล้องใช่ไหมถ้าหากคุณพกเกินมาเท่าไหร่ปุ๊บ มันจะเกินมาไปอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้า advance หน่อยนะครับ คุณสามารถพกเกินได้สัก ห้า นัดก็ได้สัก ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับมันอยู่แถวล่างสุดโอกาสที่ยังโดนยิง คนคนจะไม่ค่อยยิงตรงเนี้ยแถวล่างสุดอะของกระสุนนะเนี่ยไอแถวล่างสุดเนี่ยโอกาสโดนยิงน้อย แต่ถ้าหากว่าคุณพกขึ้นมาแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยโอกาสโดนแล้ว เพราะว่าเขาจะยิงเราใส่ตรงนี้ เขาจะยิงเราใส่ตรงตรงประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้ยิงสูงประมาณนี้เพราะตรงนี้จะโดนดินบังใช่ไหมถ้าเขายิงสูงประมาณนี้แถวที่สองแถวที่สามของกระสุนก็จะโดนระเบิดได้นะครับนะอัตรา reload นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วิแต่คุณสามารถอัพพลโหลดได้นะ ให้มันเหลือ หกจุดสี่ นะครับนะอัพอ่า skill นะ ผมเคยสอนที่อัพไปแล้วไปดูได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วง rate สิบเอ็ดจุดสาม ถือว่าเป็นรถที่น่ากลัวมากครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เทียบกับรถญี่ปุ่นนะ เพราะว่ารถญี่ปุ่นมันเป็น auto load สี่วิใช่ไหมแต่ว่าคันนี้พลังป้องกันสูงกว่า Type เก้าสิบ บี ฟูจิแน่นอนนะครับเอาละใครที่จะเล่นเยอรมันผมแนะนำคันนี้จบนะ โคตรดีผมบอกเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมเล่น gameplay ได้นะครับ มันอ้อมไกลกว่าผมว่ะ ผมเลยต้องตัดสินใจแลกกับมัน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลาดคิว <laughs>
Forces have captured a zone.